ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรสิทธิ์ตั้งสกุลวัฒนา ผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน ขอเชิญชวนบุคลากรทุกคน ร่วมงานมหกรรมคุณภาพประจำปี 2566 ซึ่งในปีนี้เรามีการจัดทั้ง onsite และออนไลน์ โดยเราจะจัด onsite อยู่ในช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2566 และเราจะมีการจัด onsite ในวันที่ 3 ถึง 4 กรกฎาคมปี 2566 ซึ่งใน onsite เนี่ยเราจะจัดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 16.00 น.สำหรับสถานที่ที่จัดเนี่ยเราจะจัดที่ชั้น 7 ของอาคารจอดรถ กิจกรรมเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างมากมาย รวมทั้งมีบุคลากรจากภายนอก มาเป็นตัว speaker ให้เราด้วย ผมอยากเชิญชวนบุคลากรทุกคนเข้าร่วมฟังและให้กำลังใจ แก่ผู้นำเสนอในงานมหกรรมคุณภาพทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ครับหัวข้อสำคัญของกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดนะครับ ก็ได้แก่ตัวอย่างการขอรับรอง DSC ของโรคจอตาลอก โดยทีมจากศูนย์ความเป็นเลิศจอตาของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ในวันที่ 3 กรกฎาคม นี้ตั้งแต่เวลา 9.00 ถึง 10.30 น. นะครับ พวกเรามาร่วมกันรับฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาในการขอรับรอง DSC ของสปช.เรานะครับ
ขอเชิญมารับฟังเทคนิคของคณะกรรมการทีมนำทางคลินิก และระบบงานสำคัญ วิธีการสร้างแรงจูงใจในการทำงานด้านการพัฒนาคุณภาพ ในงานเสวนาทีมคุณภาพ พบกันในงานมหกรรมคุณภาพ วันที่ 3 กรกฎาคม 2566 เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ
ขอเชิญมาร่วมรับฟังตัวอย่างการดำเนินการ Green and Clean Hospital ด้านการประหยัดพลังงานโดยสถาบันโรคทรวงอก พบกันในงานมหกรรมคุณภาพ 8:30 ถึง 9:30 นะครับ
เรื่องดีๆ ที่อยากบอกเล่า เชิญพวกเรามารับฟังเรื่องราวดีๆ และแบ่งปันกำลังใจในการประกวด เรื่องเล่าเล้าพลังสุนทรียสนทนา รับฟังเรื่องราวดีๆ ที่มาแบ่งปัน แล้วท่านสามารถนำมาเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์แนวคิดใหม่ๆ เสริมสร้างความสัมพันธ์ร่วมกัน พบกันในงานมหกรรมคุณภาพ วันที่ 4 กรกฎาคม 2566 เวลา 10:30 น.ถึง 12 น.นะครับ
ขอเชิญมาร่วมรับฟังแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ 10 ผลงานพัฒนาคุณภาพประจำปี 2566 และมาฟังการนำเสนอบนเวทีตลอดช่วงบ่ายของวันที่ 3 และ 4 กรกฎาคมนี้ บ่ายโมงตรงเป็นต้นไป มาร่วมส่งกำลังใจและร่วมเชียร์กันนะคะ